สวัสดีครับผมนี่ก็จะพาทุกคนมาทำผมทรงหยิกแบบพระเอก MV ที่เล่นเพลงอ้าวเฮ้ยนะครับผม
อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ
หลังจากคลิปที่แล้วที่เราทำมัดผมจุกกันไปนะตอนนี้ผมยาวมากๆแล้วนะฮะมัดไปถึงข้างหลังได้แล้วแต่วันนี้ไม่ได้มามัดผมจุกนะครับวันนี้มาทำผมหยิกนะครับผมเรามาดูวิธีการทำผมทรงหยิกกันเลยนะครับผมว่าวิธีการทำมันยากง่ายแค่ไหนนะครับผม ไปดูกันเลยครับ อุปกรณ์ชิ้นสำคัญที่สุดที่เราต้องมีนะครับก็คือที่ม้วนผมนะครับผม นี่ซื้อแบบไหนก็ได้ครับม้วนขนาดไหนก็ได้ครับผมก็ม้วนไม่เป็นหรอกผมก็ดูเอาดูจากเขามาอีกทีนึงนะมาเรามาเริ่มกันเลยครับเริ่มจาก ผมต้องแห้งนิดนึงนะก็ใส่เจลไปนิดนึง นะ นี่ นั่นแหละ ครับใส่นิดเดียวจริงๆให้มันแบบอยู่เห็นไหมเอ่ย นั่นแหละเห็นไม่เห็นก็ช่าง นะ ปั๊บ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  แม่ผมไม่ไปส่ง นี่นะครับ มันจะเหนียวนิดนึงนะขยับไม่ให้หมด อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องมีก็คือยางมัดผมนะครับเส้นดำๆแบบนี้แล้วก็ มัดไปเลยครับผม มัดไปไว้ข้างหลัง มัดไม่ต้องแน่นนะครับผม นี่ มัดแค่สองทบพอ ทำการดึงมาทีละกระติดหนึ่ง เอาตรงไหนก่อนดีตรงนี้ก่อนแล้วกันอ่ะดึงมาอันหนึ่ง เนี่ยดึงมากระจุกหนึ่งเนี่ย เครื่องร้อนละ นี่นะครับหมุนนิดๆไปไหนดีวะเนี่ย จืบ
Now be honest.
นี่
I'm not the only one feeling like shit in their pants right now, am I?
มันยาก ที่ไหนอ่ะ นะ เสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการ ยีนะครับผม ขยี้ขยี้ขยี้มันไปนะ ปึ๊บปึ๊บ เนี่ยครับเสร็จแล้วครับผมโอ้โหเราก็ว่าไม่ร้อน มันไม่เย็นแล้วเอ้ยมันไม่ร้อนแล้ว นี่นะครับผม เสร็จแล้วไปจัดทรงนิดนึง ก็ สางมันก่อน เพราะมันยังไม่เป็นทรงดีหรอก สางให้เรียบร้อย นะครับ แล้วก็ไปหาแว่นเท่ๆแบบพี่เบสมาใส่นะ ไม่ใช่พี่หรอกรุ่นน้องมั้ง เดี๋ยวไปหาแว่นมาใส่
อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวัน
นะครับของผมง่ายๆนะครับผม เปลี่ยนลุคตัวเองนะครับ กลับไปดูลุคตอนแรกก็ได้นะครับก่อนที่มันจะเป็นไดหยิกๆแบบนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ รับชมวิดีโอวิธีการทำผมหยิกนะครับผมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับด้านล่างนะครับขอบคุณมากครับ